โรงเรียนวันมหาราช พาณิชย์พิเชษวงศ์หนึ่ง โรงเรียนขนาดกลางที่มีนักเรียนจำนวนทั้งสิ้น หนึ่งร้อยยี่สิบสอง คน ครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวนทั้งสิ้น สิบสี่ คน เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่หนึ่ง ถึงประถมศึกษาปีที่หก บริหารงานโดย นางวีรพรแสงประทุม ผู้อำนวยการโรงเรียนวันมหาราช พาณิชย์พิเชษวงศ์หนึ่ง ด้วยนวัตกรรมการบริหารจัดการสถานศึกษา สี่ จี Plus Model โรงเรียนน่าอยู่ คุณครูน่ารัก นักเรียนน่าชม ชุมชนร่วมพัฒนา โรงเรียนน่าอยู่ สะอาด เป็นระเบียบ ร่มรื่น ปลอดภัย พร้อมให้บริการ ด้วยการจัดสภาพแวดล้อม ภูมิทัศน์ที่มีความสะอาด ร่มรื่น สวยงาม และปลอดภัย ห้องเรียน อาคารเรียน อาคารประกอบ สนามเด็กเล่น และสิ่งก่อสร้างอื่นๆมีความมั่นคง แข็งแรง พร้อมใช้งาน จำนวนโต๊ะ เก้าอี้ มีเพียงพอ เป็นระเบียบ พื้นที่ใช้งานเหมาะสมกับห้องเรียน ห้องสุขามีความสะอาด สะดวก ถูกสุขลักษณะ สวยงาม พร้อมให้ครูและนักเรียนได้ใช้ร่วมกัน ดำเนินโครงการอาหารกลางวันที่จัดเมนูอาหารและประกอบอาหารตามโปรแกรมไทยสคูลลันช์ จัดบริการน้ำดื่ม น้ำใช้ที่สะอาด ถูกสุขลักษณะ และเพียงพอ กำหนดมาตรการและดำเนินการด้านความปลอดภัยของสถานศึกษาที่ครอบคลุมทั้งสี่กลุ่มภัย โดยภัยที่เกิดจากการใช้ความรุนแรงของมนุษย์ สถานศึกษาดำเนินการสร้างภูมิคุ้มกันให้กับผู้เรียนในการป้องกันตนเอง การนำตนเองหากตกอยู่ในสถานการณ์นั้น ผ่านกิจกรรมจิตศึกษาพัฒนาปัญญาภายใน ภัยที่เกิดจากอุบัติภัยต่างๆ สถานศึกษาดำเนินการตรวจสอบสภาพการพร้อมใช้งานของอาคารสถานที่ ระบบไฟฟ้าภายในอาคาร และนอกอาคารเป็นประจำ จัดทำแผนผังการจราจรร่วมกัน ระหว่างโรงเรียนกรับใหญ่ว่องกุศลกิจพิทยา โรงเรียนอนุบาลเทศบาลตำบลกรับใหญ่ และโรงเรียนวันมหาราช จัดให้มีครูเวรประจำวัน ดูแลนักเรียนที่จุดรับส่งบริเวณหน้าโรงเรียน เพื่อป้องกันการเกิดอุบัติเหตุ ภัยที่เกิดจากการถูกละเมิดสิทธิ และภัยที่เกิดจากผลกระทบต่อสุขภาวะทางกายและจิตใจ สถานศึกษาดำเนินการสร้างความเข้าใจกับผู้ปกครอง ผ่านกิจกรรมการประชุมผู้ปกครอง และการเยี่ยมบ้านนักเรียน รวมไปถึงการเปิดให้มีช่องทางการแจ้งเบาะแส ผ่านแอปพลิเคชัน เอ็ม โอ อี Safety Center ดำเนินงานระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนอย่างเป็นรูปธรรม ตามขั้นตอนการดำเนินงานอย่างชัดเจน โดย สี่ จี plus S Model ได้รับรางวัลเหรียญเงินการประเมินผลการดำเนินงาน ระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนของเขตตรวจราชการที่ สาม ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ดำเนินงานโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ด้วยนวัตกรรมการบริหารจัดการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข Protect Model มีผลการดำเนินงานผ่านการประเมินสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขระดับเงิน ทอง เพชร รักษามาตรฐานระดับเพชรปีที่หนึ่ง และรักษามาตรฐานระดับเพชรปีที่สอง ตามลำดับ จัดทำแผนอัตรากำลังของสถานศึกษา ตามกรอบอัตรากำลัง กำหนดโครงสร้างและมอบหมายภาระงานตามโครงสร้างการบริหารงานอย่างชัดเจน ครูและบุคลากรทางการศึกษาทุกคน จัดทำบันทึกข้อตกลงในการพัฒนางาน จัดทำแผนพัฒนาตนเองรายบุคคลของบุคลากร และรายงานผลการพัฒนาตนเองต่อผู้บริหารสถานศึกษา ส่งเสริมให้ครูและบุคลากรทางการศึกษา พัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง เช่น การทำ พี แอล ซี การเข้าร่วมการอบรม ทั้งภายในสถานศึกษา กับหน่วยงานต้นสังกัด หน่วยงานอื่นในรูปแบบต่างๆ ควบคู่กับการเสริมสร้างการรักษาวินัย การแสดงออกซึ่งความจงรักภักดีต่อสถาบันสูงสุดของประเทศ รวมไปถึงการเสริมสร้างขวัญและกำลังใจต่อบุคลากรอย่างต่อเนื่อง จัดทำหลักสูตรสถานศึกษา หลักสูตรกลุ่มสาระการเรียนรู้ ระเบียบว่าด้วยการวัดและประเมินผลการเรียน รายงานประเมินการใช้หลักสูตรสถานศึกษา พร้อมทั้งจัดทำและพัฒนาหลักสูตรท้องถิ่น หลักสูตรต้านทุจริตศึกษา โดยกำหนดเป็นรายวิชาเพิ่มเติมในกลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม บูรณาการการจัดการเรียนรู้เพศวิถีศึกษาสำหรับผู้เรียนผ่านหน่วยการเรียนรู้บูรณาการ พี บี แอล และนำไปใช้ในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน มีแผนการจัดประสบการณ์ แผนการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning ที่เป็นปัจจุบัน ดำเนินการคัดกรองนักเรียนที่มีความต้องการจำเป็นพิเศษทางการศึกษา พร้อมทั้งจัดทำข้อมูลสารสนเทศ จัดทำเอกสารงานธุรการชั้นเรียน เป็นปัจจุบัน ด้วยระบบเพิ่มคุณภาพการศึกษาและพัฒนาคุณภาพผู้เรียน คิว อินโฟ วิเคราะห์ผลการประเมินคุณภาพผู้เรียน เพื่อจัดทำแผนยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน กำหนดแนวทาง กระบวนการ โครงการ และดำเนินการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน อาร์ ที เอ็น ที โอ เน็ต ได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยผู้เรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก มีผลการประเมินระดับชาติ โอ เน็ต สูงกว่าปีการศึกษาที่ผ่านมา ทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ที่มีการทดสอบ จัดทำแผนนิเทศภายในของสถานศึกษา และดำเนินการนิเทศภายในตรงตามที่กำหนด ดำเนินงานแนะแนว มีการดำเนินกิจกรรมแนะแนวครบทั้งสามด้าน ได้แก่การแนะแนวการศึกษา การแนะแนวอาชีพ การแนะแนวการรู้จักตนเองและสังคม จัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษาระยะ ห้า ปี จากการวิเคราะห์สภาพแวดล้อมภายในและภายนอกของสถานศึกษา จากผู้มีส่วนเกี่ยวข้องกับการจัดการศึกษา เพื่อนำไปวิเคราะห์ หาแนวทางการพัฒนา และเป็นแนวทางสำหรับการจัดทำแผนปฏิบัติการ ซึ่งได้รับความเห็นชอบจากคณะกรรมการสถานศึกษา ดำเนินการจัดทำรายงานการดำเนินโครงการ กิจกรรมตามแผนปฏิบัติการประจำปี มีแผนการใช้จ่ายงบประมาณประจำปี ตรวจสอบการใช้เงินงบประมาณถูกต้อง ชัดเจน ตรงตามที่กำหนดไว้ในแผนปฏิบัติการประจำปี จากการดำเนินงานของสถานศึกษาทั้ง สี่ งาน ภายใต้นวัตกรรม สี่ จี Plus Model มุ่งเน้นการทำงานเป็นทีม ด้วยการร่วมกันกำหนดแนวทาง วางแผน ดำเนินงาน ประเมินผลการปฏิบัติงานร่วมกัน จนเกิดเป็นแนวปฏิบัติที่ดี เพื่อพัฒนาบุคลากรให้มีคุณภาพ นำไปสู่สถานศึกษาที่มีคุณภาพ ตามแนวทางการขับเคลื่อน อาร์ บี ทู Plus Plus Model ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาราชบุรีเขต สอง โดยใช้กระบวนการ อาร์ บี ทู Seven Step